เราเข้าไปในอารมณ์ของกราฟกันนะฮะ เราดู DXY ก่อน DXY พักตัวนะครับเมื่อวานนี้มันแข็งค่าขึ้นเห็นไหมเมื่อวานนี้มันแข็งค่าขึ้นนิดเดียวเองก็อยู่ในกรอบครับยังอยู่ในแนวต้านอยู่นะครับติดต้านรับติดต้านติดรับอยู่นะสำหรับทองสำหรับ DXY ดังนั้นนะครับ ภาพเลยออกมาที่ major แบบนี้แนวรับ ทั้งหมดเลย นะครับก็สามารถเล่นหน้า buy ได้ฮะสามารถเล่นหน้า buy ได้เพราะเมื่อวานนี้ CB Consumer ออกมาไม่ดีย้อนไปนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้ตัวนี้เลยฮะอ้าวนี่ครับออกมาไม่ดี102เยอะเลยนะครับตามคาดการณ์เยอะเลยบอกว่าดี คาดการณ์มาดีสุดท้ายออกมาไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น CB Consumer นะครับ มันเป็นความเชื่อมั่นผู้บริโภคซึ่งมันส่งผลนะครับคือ FED อยากเห็นตัวเลขแบบนี้แหละ ให้มันชะลอชะลอชะลอทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นผู้บริโภคภาคการผลิตภาคการบริการทุกอย่างเนี่ย FED อยากให้ชะลอให้หมดเลย นะครับแน่นอนว่าเงินเฟ้อมันจะชะลอไงเมื่อวานนี้ออกมาแบบนี้นะครับซึ่ง FED ชอบ นะในค่ำคืนของเมื่อวานนะครับดังนั้นนะฮะถ้าเราใส่ข่าวของเมื่อวานและข่าวของยูโรโซนเรื่องเงินเฟ้อนะครับที่ คนเนี่ยเข้ามองหาสินทรัพย์ปลอดภัยดังนั้นนะครับก็มีโอกาสนะครับที่ดอลลาร์เนี่ยจะอ่อนตัวบ้าง และ คู่ major ทั้งหมดเนี่ยอยู่แนวรับหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เล่น buy ได้ครับเล่น buy ได้แต่ก็มี SL หน่อยละกันนะครับสำหรับกลุ่ม major นะคือเล่นฝั่งตรงข้ามกับดอลลาร์นะครับส่วนกลุ่มฟรังก์สวิส นะครับยังอยู่ในกรอบ sideway อยู่ CAD ฟรังนะครับถ้า แนะนำให้เล่นตามหน้ายูฟรังถ้ายูฟรังเล่น sell นะครับถ้าถูกทางนะมันจะไปทางเดียวกันแต่ CAD ฟรังเนี่ยติดต้านหมดเลยนะครับแต่พยายามจะผ่านต้านนะ CAD ฟรังนะครับเล่น buy ก็ตรงนี้ก็โอ้โหอาจจะไม่ไปก็ได้ถูกป่ะก็ไม่สวยเท่าไหร่นะฮะส่วนถามว่ายูฟังอ่ะ เล่น sell ได้ไหมเล่นได้ครับเล่นได้ครับขาย่อนะถ้าย่อไม่ผ่านอาจจะย่อลึกก็ได้นะถ้าลากเกิดอ่อนค่าแรงๆนะครับส่วนกลุ่มของ E ฟังปอนฟัง A ฟัง N ฟังมองหน้า buy ได้แล้วนะครับย่อ buy ย่อ buy ได้เลยนะเพราะเมื่อวานนี้เราบอกว่าให้มองหน้า buy ไว้ถูกไหมฮะนะก็ขยับต่อนะครับมองหน้า buy ได้นะกลุ่มของฟรังสวิสนะครับยกเว้น U ฟังกับ CAD ฟังนะต้องดูดีๆหน่อยนะฮะแต่ E ฟัง G ฟัง A ฟัง N ฟังเนี่ยมันวิ่งไปด้วยกันแล้วแต่ว่าใครจะไปช้าหรือใครจะไปก่อน นะครับต่อไปครับ JPY ไม่ต้องพูดอะไรครับหน้า buy โลดครับ ตามข่าว BOJ เลยฮะทั้งหมดเลยครับเล่นตัวต่ำๆก็ได้ที่มันยังไม่ไปนะครับโดยเฉพาะ AJ กับ NJ ยังไม่ไป เนี่ย AJ ไม่ไปเดี๋ยวมันก็ไปครับมันไปด้วยกันทั้งหมดเล่นย่อ buy ย่อเย็นย่อ buy ย่อ buy ต่อเลยครับกับสำหรับ BOJ ที่ยังคง ที่จะผ่อนคลายนโยบายในการเงินต่อไปนะครับสำหรับ BOJ นะไปต่อครับนู่นน่ะค่อยมอง sell นู่นนะครับไฮเดิมๆเลยนะตอนนี้เล่นหน้า buy ไปครับต่อไปกลุ่มแคนาดา E cat G cat A cat N cat ให้มอง A cat N cat ครับมันจะดึงขึ้นไปเพราะว่า G cat E cat ติดต้านนะครับติดต้านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามันไปเนี่ย4ตัวเนี้ยมันจะค่อยๆไปพร้อมกันมันจะค่อยๆไปทางเดียวกัน นะครับก็มาเล่นตัวล่างเอา A cat กับ N cat นะครับส่วน E cat กับ G cat เนี่ยอาจจะรอย่อสักหน่อยนะครับเพราะติดต้านอยู่ นะสำหรับ E cat และ G cat นะครับ ส่วน EA EN นะครับ GA GN นะครับมองหน้า sell ได้เพราะคิดว่าน่าจะย่อได้อีก นะคิดจะย่อได้อีกนะครับหรือถ้าไม่เล่นหน้า sell ก็มารอ buy ข้างล่างนะสำหรับกลุ่มนี้นะครับต่อไป AN นะครับ AN ไม่ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องมองแนวย่อลงอีกนะครับย่อลงอีกอาจจะถึง 60.8 เลยนะมันอาจจะทำโลยกนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ ยังเข้าไม่ได้สำหรับ AN นะฮะ อาจจะลงมาอีกนะจากที่เราบอกกันว่าเมื่อวานนี้ก่อนนู้นนะฮะให้มอง sell ไว้ก่อนเพราะมันติดต้านอาจจะไม่ไปก็ได้นะครับแล้วก็ไม่ไปลงมาแล้วก็ย่อพักตัวอาจจะอยู่ในลักษณะของการพักตัวนะครับอาจจะต้องดูวันอื่นนะครับว่ามันยืนได้หรือเปล่าหรืออาจจะลงมาลึกกว่าเดิมส่วน EG นะครับEG นะวันนี้ต้องดูนะครับว่าวันนี้ยืนได้ไหมถ้ายืนได้เนี่ยก็น่าเล่น buy ละสับ EG นะครับต้องดูอีกวันหนึ่งว่าเขาสามารถยืนได้ไหมสับ EG นะหรือถ้าเกิดจะเล่น buy ก็ยังไงก็บริหารความเสี่ยงนะครับส่วนยูหยวนครับยูหยวนมองย่อตอนนี้เศรษฐกิจจีนดีขึ้น จุดนี้มองหน้า sell ได้นะครับมองหน้า sell ได้นะสำหรับยูหยวนนะครับยังไม่ผ่านนะเพราะว่าเมื่อวานนี้ CB Consumer ออกมาไม่ดีเดี๋ยวดู ISM วันนี้อีกวันหนึ่ง นะครับแล้วก็รู้สึกว่าสัปดาห์นี้เดี๋ยววกกลับไปอีกรอบหนึ่ง วันที่3มีอะไรวันที่3มี ISM Service PMI วันที่2 Employee Unemployment Claim รายสัปดาห์ไม่มีอะไรแล้วครับไม่มีตัวเลขอะไรที่อันนี้ ISM Manufacturing PMI เป็นตัวเลขที่ถ้าตัวเลขไม่หนีมากก็จะไม่ค่อยมีอิทธิพลเท่าไหร่โอ้แต่เมื่อวานนี้ CB Consumer ครับมันมี มันตัวเลขมันโดดเยอะไงเห็นไหมฮะมันโดดจากครั้งที่แล้วค่อนข้างพอตัวเลยแล้วต่ำกว่าคาดด้วยนะครับทำให้ทองคำดีขึ้นนะเมื่อวานนี้ นะฮะเพราะฉะนั้น ยูหยวนนะครับก็มองหน้า sell ได้สับยูหยวนนะครับคราวนี้เราไปที่น้ำมันนะครับ น้ำมันนะฮะ ตามข่าวครับย่อ buy ย่อ buy ครับตามข่าวเลยเพราะว่า PMI ออกมาตอนนี้ดีด้วยนะครับ เล่นหน้า buy ครับถ้าไม่เล่นหน้า buy ไปเล่น sell บนก็ได้ นะเผื่อมันไม่ไปนะครับนะตอนถ้าเราเล่นนะเราเล่นตามข่าวนะก็มองหน้า buy นะครับสุดท้ายครับทองคำเรามาดูจิตวิทยาแท่งเทียนของเมื่อวานก่อนเมื่อวานนี้ข่าว CB Consumer ดีขึ้นตรงนี้ครับดีขึ้นไปเลยติดต้านและดีแล้วแช่ด้วยนะแล้วมาย่อเมื่อเช้านั่นหมายความว่าแน่นอนว่ามันมีเนี่ยอาจจะมี ในรับแนวต้านอะไรไม่รู้แหละตรงนี้แหละทำให้ยังไม่ไปดึงไส้ลงมาเล็กน้อยแต่ไส้ล่างยาวมากเลยนั่นหมายความว่ามีแรงซื้อแหละและกลืนกินแท่ง2วันเลย3วันเลย1 2 3ถูกไหมฮะทฤษฎีการกลืนกินของแท่งเทียนถูกไหม3วันเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสย่อได้ไหมก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีโอกาสย่อแน่นอนว่าก็จะเกิดภาพ sideway พักตัวใน time frame เล็กตรงนี้ก็ได้ ถ้าวันนี้ยืนได้หรือย่ออะไรได้บ้างและอยู่ได้ในโซนไม่หลุดจาก 1810 หรือ 1817 เท่าไหร่นะครับไม่แน่และที่ทองคำอาจจะสร้างฐานและขยับตัวขึ้นได้นะแต่ครั้งนี้เราดูตั้งแต่ที่ Non-Farm และ CPI นะครับขยับตัวมานะไม่เกิดแท่งเทียนการกลืนกินเลยถูกไหมฮะในระยะ3วันเลย จนกระทั่งเกิดวันนี้1กลืนกิน3วันของเมื่อวานวันเดียวด้วยแรงข่าวล้วนๆนะครับคราวนี้เราต้องดูว่าผมบอกว่าแรงข่าวเนี่ยมันจะพยุงยืนอยู่ได้ไหมกับแนวโน้มเรามองแค่แนวโน้มตรงนี้เป็นแนวโน้มรองก่อนก็ได้นะเพราะแนวโน้มหลักคือ เรามองนี้เป็นแนวโน้มหลักที่เขาขึ้นมาปรับตัวขึ้นมา จากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยถูกไหมเศรษฐกิจชะลอตัวนะจนกระทั่งมาเกิดก่อน Non-Farm วันหนึ่งนะครับแล้วก็ Non-Farm นะต่อนะครับเพราะนั้นการกลืนกินนะครับของ3วันนี้น่าสนใจเราดูที่แท่งเทียนของราคากรอบราคาก่อนนะครับน่าสนใจนะครับคราวนี้เราไปดูกันว่าเพราะนั้นถามว่ามองหน้าเริ่มมองหน้า buy ได้อย่างมองได้ครับมองได้แต่อาจจะรอย่อหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาคงอาจจะต้องสร้างฐานไปสร้างฐานมาในบริเวณกรอบเนี้ยเรื่อยๆก่อนนะครับ สำหรับทองคำ นะฮะคราวนี้เรา มาลงลึกกันหน่อยในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงเอา SR Dynamic ลงมาฮะผมลืมให้ดูนะครับพี่ๆดูเทรดเดอร์ดีๆดูดีนะครับจุดในการดีดของอัตราส่วนฟิโบแถวโซน 38.2 ของอัตราส่วนฟิโบขาขึ้นล่าสุดเลยนะเป๊ะๆเลย อาจจะเลยมานิดนึงแต่อยู่ในโซนนี้เลยตรงแล้วนะประเด็นนี้นะถ้ามันไปจริงนะครับก็จะเป็นไปตาม stat ที่ผมตีถ้าไม่ไปก็ ต้องดูแนวต่อไป มันไม่ใช่มันจะไปทุกแนวที่ผมคิดนะแต่ว่าตัวเลขสำคัญพวก 38.2 61.8 38.2 พวกเนี้ยผมตีโดยเน้นตัวเลขพวกนี้หลักๆคือมันคือจุดกลับตัวทั้งหมดนะครับก็คือตัวเลขต่างๆนานาทั้งหมดเลยนะฮะที่เป็นอัตราส่วนของ Fibo Elliott Wave นะของน้องปาล์มนี่แหละนะครับนะฮะไปเลยได้นะครับตรงนะทีนี้เรามาดู อันนี้คือภาพ กว้างๆก่อนนะเป็นจุดที่จะกลับตัวเป็นขา buy ไหมไม่รู้แต่ว่า เขาอยู่ในส่วนของ 38.2 ของอัตราส่วน Fibo อัตราส่วน ล่าสุดของขาขึ้นครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของ4ชั่วโมงกันต่อนะเพื่อหาแนวในการเล่นนะครับ 4 ชั่วโมง ชัดเจนนะครับ ติด 189 1829 ถามว่าจุด sell ไหม sell ครับ sell เพื่อให้รู้ว่ามันไม่ไปและ SL นี่เลยครับ จริงๆ คือแนวนี้เลย แต่ให้จบอีก 3 ชั่วโมงก่อน ถ้าใน 3 ชั่วโมงนี้ไม่ผ่านและ S D mean นะครับ หลุดเกินค่า mean ถ้าไม่หลุดค่า mean นะ นี่คือจุด sell แต่ถ้าหลุดก็คือไม่เข้า แสดงว่ายังมีแรงซื้อ ยังมีแรง buy อยู่ ประเด็นแรกนะฮะ 1829พอดีได้ๆเลยนะ ซึ่งถามว่ามีผู้เล่น sell ไหมมีครับเต็มไปหมดเลย เป็นผมก็ sell นะ เพราะว่าจะได้รู้ไงว่ามันไม่ไป ถ้าไป ถ้าไม่ไปคือได้จุดตามแนวโน้มนี่เลยนะถ้าเราตีกรอบเนี่ย นี่เลยครับ แนวโน้มหลักเลย ก็คือ sell ตรงนี้ นะครับหรืออาจจะวางสองไม้ก็ไม่ผิด ข่าวอาจจะไม่มีผลเลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะทำกำไรขายย่อในระดับหนึ่งแล้วเปลี่ยนไป buy ที่หลังก็ได้นะฮะ โอเคนะครับลองดู1ชั่วโมงสิ1830 แนวเดียวกันเลยนะฮะเหมือนกันเห็นไหมครับ เหมือนกันเลย1830เหมือนกัน นะครับ1830เหมือนกันเลยเห็นไหม1830เหมือนกันเลยนะครับ และแนวรับอยู่ที่ 1822 ใน time frame 1ชั่วโมงนะกรอบที่2นะครับ แสดงว่าตอนนี้คือจุด sell 2 time frame นะ ต่อไป30นาที30นาทีนะครับ ไม่มีแนวบนเลย ราคากำลังที่จะพยายามยืนบน 1822 ถูกไหมเพราะฉะนั้นพอ time frame เล็กเนี่ย ถ้าจะมองหน้า buy ต้องรอย่อให้มาถึง 1822 ก่อน หรือไม่ก็ 1819 1815 แต่ถ้าถึงมาขนาดนี้แล้วก็มันก็มีโอกาสที่จะ อันนี้คือแนวที่ยังมองไปหน้า buy ได้อยู่นะครับสำหรับ 2 แนวนี้ นะ15นาทีแนวบนไม่มีเลย นั่นหมายความว่าเขากำลังสร้างแนวรับมากขึ้นเรื่อยๆ ใน time frame ของ 15 และ 30 เพื่อจะผลักดันราคาไปต่อ แสดงว่าตอนนี้ time frame ใหญ่ H1 และ H4 ติดต้านที่แนว 1830 คือแนว sell สำคัญเลยคือแนวนี้นะครับ ไม่ผ่าน ก็คือกลับเป็นเหมือนเดิม ถ้าผ่านมีโอกาสที่จะ ขยับไปเล่นกรอบอื่นแล้วนะครับ สำหรับทองคำนะ โอเคนะครับ คราวนี้เราไปดู time frame เล็ก1 M5 M5 จะเห็นว่าสร้างฐานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีแนว 1830 เหมือนกันรออยู่เห็นไหมฮะชัดเจนนะ ถามว่าเนี่ยอย่างพอรู้ M5 เนี่ยมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปที่ 1830ไหมมี ไป sell บน 1830 ก็ได้ ได้จุดที่ดีกว่าที่จะ sell ตรงนี้นะครับผมต้องบอกว่าให้รอ H4 จบก่อนอีก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ค่อยมาดู หรือตั้ง pending order ได้นะครับ แต่การตั้ง pending order เนี่ยมันจะเป็น เขาเรียกอะไรฮะ บางทีเป็นดาบสองคมนะ ตั้ง order ตั้ง pending order บางทีแรงขายมันแรงซื้อมันมีไง โดน pending order แหกต่อไงก็มีนะครับ ผมจะไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่ ไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่ ถ้าเทรดแบบ ช็อตต่อช็อตนะ ก็ไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่นะครับ รอกดดีกว่า แต่อาศัยเวลาเอา อย่างเช่นว่าเรารู้ว่าอีกประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าใช่ปะอีก 2 ชั่วโมงค่อยมาดูอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคนะฮะ ทองคำนะครับทองคำมีประมาณนี้โอเคครับถ้าไม่มีแล้วนะครับวันนี้นะครับขอให้พี่ๆทุกคนนะครับโชคดีมีชัยนะครับมีกำไรมีความสุขสนุกสนานนะครับในการเทรดเสมอนะครับ บริหารความเสี่ยงเสมอนะครับ วันนี้นะครับพี่มัดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยพี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านด้วยนะครับรวมถึง ติดขัดต่างๆนะครับในระบบของการสื่อสารนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็จะปรับปรุงเรื่องราวตรงนี้ต่อไปอีกทีในภายหลังนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมเรียนรู้กันนะครับร่วมแชร์ข้อมูลกันในวันนี้นะครับวันนี้ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับพอร์ตฟ้าทุกท่านเลยนะครับพอร์ตฟ้าทุกท่านเลยนะครับแล้วก็มีความสุขมากนะครับในการเทรดแล้วก็เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับสำหรับเดือนมีนาคมของปีนี้ ด้วยความสุขนะครับขอให้ทั้งเดือนนี้นะครับ บวก นะครับทั้งเดือนเลยนะครับมีกำไรในทุกๆ portfolio เลยนะครับโอเคครับถ้าไม่มีแล้วนะครับวันนี้นะครับพี่มัดขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในวัน พรุ่งนี้นะครับว่าเวลาเดินนะครับ Morning Talking นะครับ 9 โมงถึง 10 โมงนะครับแล้วก็วันนี้คอร์สไลฟ์นะครับผมจะอัปเดตให้เหมือนเดิมนะครับในคอร์สไลฟ์101นะครับพอร์ต beta 1 beta 2นะครับโอเคครับ พี่มัดขออนุญาตลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ